สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวนิตย์ธีรศักดิ์วิชยา วันนี้อยากจะมาชวนทุกท่าน เปิดประสบการณ์ชีวิต หากครั้งหนึ่งเข้ารับการผ่าตัดเปิดช่องท้อง ไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็ตามแต่ เราสามารถใช้วิธีง่ายๆ ด้วยขั้นตอนไม่กี่ขั้นตอน และสามารถจะทำให้ท่านที่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดเปิดช่องท้อง ฟื้นตัวกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้น เรามารับชมกันเลยนะคะ
เบื้องต้นเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติได้เข้าใจภาพรวมประเด็นที่เกี่ยวข้องในการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดและง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ ขอจัดแบ่งข้อแนะนำเป็น 3 ส่วน คือ 1. อาหาร 2. ยา สมุนไพร และอาหารเสริม 3. กิจกรรม 1. อาหาร แนะนำให้รับประทานอาหารตามโรค หรือภาวะเดิมของผู้ป่วย อาจเพิ่มหมู่อาหารที่มีโปรตีน พร้อมธาตุเหล็ก เช่น ไข่ทั้งฟอง ซึ่งจัดหาและปรุงได้ง่าย เมื่อได้รับทราบวันผ่าตัดแล้ว ให้ปรับมารับประทานอาหารเป็นอาหารที่ไม่มีกาก หรือกากน้อย 2-3 วันก่อนวันผ่าตัด เพื่อลดการค้างของกากอาหารในลำไส้ที่อาจส่งผลให้เกิดภาวะท้องอืดหลังผ่าตัด ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ หลังการผ่าตัดผู้ป่วยจะมีคำแนะนำเกี่ยวกับอาหาร ตามการผ่าตัดและสภาวะของแต่ละคน 2. ยา สมุนไพร และอาหารเสริม ผู้ป่วยบางรายจะได้รับยาเพิ่มธาตุเหล็กมารับประทานก่อนผ่าตัด และบางรายแพทย์จะให้งดยาบางชนิดก่อนผ่าตัด รวมถึงงดอาหารเสริม สมุนไพรที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด หรือการเกิดลิ่มเลือดเวลาผ่าตัด ซึ่งผู้ป่วยและญาติควรแจ้งให้แพทย์ทราบถึงยาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ รวมถึงชนิดที่มีอาการแพ้เพื่อความปลอดภัย และไม่ถูกงดหรือเลื่อนการผ่าตัด 3. กิจกรรม ก่อนถึงวันผ่าตัดแนะนำให้ผู้ป่วยกระดกปลายเท้า ขยับหมุนข้อเท้าบ่อยๆ ทั้งในท่านั่งหรือท่านอน เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียนหลอดเลือด และระบบทางเดินอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ทั้งก่อนและหลังการผ่าตัด และกิจกรรมที่แนะนำต่อไปนี้ เป็นส่วนที่ผู้ป่วยควรฝึกท่าต่างๆ และปฏิบัติให้คล่องตัวตั้งแต่ก่อนผ่าตัด เมื่อถึงเวลาผ่าตัด จะได้ปฏิบัติได้ต่อเนื่อง เพื่อเสริมให้ร่างกายฟื้นตัวหลังผ่าตัดอย่างเต็มที่ และเมื่อฟื้นตัวหลังผ่าตัดได้ดีแล้ว ร่างกายก็ยังได้รับประโยชน์หากได้ปฏิบัติท่าต่างๆนี้ต่อเนื่องจนเป็นกิจวัตร วิดีทัศน์แนะนำท่าต่างๆเหล่านี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยการฝึกปฏิบัติเตรียมตัวเมื่อจะได้รับการผ่าตัดเปิดช่องท้องซึ่งเป็นท่าทางในกิจวัตรประจำวันทำตามได้ง่ายผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตนเองด้วยความมั่นใจและปลอดภัยแนะนำว่าการปฏิบัติด้วยตนเองนอกจากลดภาระที่ต้องพึ่งพาญาติหรือผู้ดูแลแล้วสิ่งสำคัญคือร่างกายของผู้ป่วยจะฟื้นตัวได้ดีและเร็วเหมาะสมตามสภาวะผู้ป่วยแบ่งเป็น การขยับข้อเท้าพร้อมกระดกปลายเท้าการลงนอนบนเตียงหรือในบางรายที่บ้านใช้ที่นอนพื้นราบ การเคลื่อนไหวร่างกายบนเตียงเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนรวมถึงระบบทางเดินอาหารการปรับเตียงนอนที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่อหลีกเลี่ยงการปวดหลังอาการท้องอืด การลุกจากเตียงนอน การเดิน การนั่งเก้าอี้ การขึ้นลงบันได ซึ่งหากปฏิบัติได้ถูกต้องจะลดการปวดแผลลดการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคอบ่าหลังที่อาจเกิดจากการจัดท่าทางขณะผ่าตัดกระตุ้นการรับประทานอาหารและขับถ่ายได้ดีเป็นลำดับทำให้ร่างกายฟื้นตัวหลังผ่าตัดจนกลับมาทำภารกิจส่วนตัวได้เองตามบริบทและศักยภาพของแต่ละบุคคล 1. การขยับข้อเท้าพร้อมกระดกปลายเท้า เริ่มทำตั้งแต่ช่วงรอคิวผ่าตัดด้วยการขยับข้อเท้าพร้อมกระดกปลายเท้าขึ้นลงโดยไม่ต้องยกขาขึ้นจากพื้นสลับข้างกันทั้งท่านั่งและท่านอนทำได้บ่อยๆเช่นรอบละ10 ครั้งทุกๆชั่วโมงขณะตื่นหรือบ่อยกว่านั้นเมื่อรู้สึกตัวหลังการผ่าตัดควรทำการขยับเท้าตั้งแต่นอนอยู่ที่ห้องพักฟื้นผ่าตัดแม้ในผู้ป่วยบางรายที่ยังรู้สึกตัวไม่เต็มกำลังจากฤทธิ์ยาสลบหรือยาชาให้เริ่มขยับเท่าที่ทำได้เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อขาพร้อมระบบไหลเวียนรวมถึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลังการผ่าตัด 2. การลงนอนบนเตียงที่นอนและการเคลื่อนไหวร่างกายบนเตียงเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนรวมถึงระบบทางเดินอาหาร สำหรับเตียงของโรงพยาบาลซึ่งสามารถปรับระดับเตียงด้านศีรษะและเท้าด้วยปุ่มรีโมทหรือหมุนด้วยมือก็ตามเบื้องต้นให้จัดวางหมอนไว้อยู่ที่ตำแหน่งชิดขอบหัวเตียงและผ้าห่มไว้ด้านข้างฝั่งตรงข้ามผู้ป่วยเดินมาที่เตียงและลงนั่งบริเวณกลางเตียงค่อนมาทางด้านศีรษะวางมือทั้งสองบนเตียงไว้ข้างลำตัวโดยให้ปลายมือชี้มาทางหมอนเลื่อนมือทีละข้างไต่ไปตามพื้นเตียงจนสามารถวางท่อนแขนด้านในลงบนเตียงเพื่อรับน้ำหนักตัวค่อยๆเอนตัวลงนอนจนศีรษะถึงหมอนพร้อมๆกับยกขาทั้งสองข้างไว้บนเตียง แล้วนอนหงาย จากนั้นชันเข่าทั้งสองข้าง พร้อมกับกางแขนออกเล็กน้อย กดมือและเท้าทั้งสี่บนพื้นเตียง พร้อมกับยกก้นและลำตัวขึ้น เพื่อขยับให้ได้ที่ และหยิบผ้าที่วางเตรียมไว้ด้านข้างมาห่มได้ด้วยตนเอง ต่อด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายบนเตียง เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียน รวมถึงระบบทางเดินอาหาร ด้วยการขยับข้อและกระดกปลายเท้าสลับข้างกันไป ให้ได้ความรู้สึกว่าร่างกายท่อนล่างมีการเคลื่อนไหวมาถึงระดับสะโพกทำบ่อยๆ รอบละอย่างน้อย 10 ครั้ง ร่วมกับการบริหารร่างกายท่อนบน ด้วยการยกแขนทั้งสองข้าง ขึ้นไปวางไว้เหนือศีรษะ ให้แขนและข้อศอกแนบหมอน เท่าที่ทำได้หากมีข้อจำกัดในผู้ป่วยบางราย เช่น มีภาวะไหล่ติด แล้วยกกลับมาวางไว้ข้างลำตัวอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าเมื่อยกแขนขึ้น หายใจออกเมื่อยกแขนลง หรือจะหายใจตามปกติตามสะดวกก็ได้ ทำซ้ำประมาณรอบละ 5 ครั้ง หรือมากกว่าตามที่รู้สึกสบายตัว เพื่อกระตุ้นให้ปอดขยายตัว และกระตุ้นระบบทางเดินอาหารให้มีการบีบตัวของลำไส้ เมื่อกลับไปพักฟื้นที่บ้าน แนะนำให้ใช้ท่าลงนอนตามเตียงของที่บ้านพักได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน หากเป็นการนอนพื้นสามารถลงนอนได้ด้วยการคุกเข่าลงพื้นทีละข้าง ลงนั่งได้แล้วก็เอนตัวลงนอน หรือลุกนั่งด้วยการใช้แขนช่วยในทำนองเดียวกันกับการลุกจากเตียง ช่วยให้ไม่เจ็บกระเทือนแผลผ่าตัด 3. การปรับเตียงนอนที่ถูกต้องขณะพักในโรงพยาบาล เมื่อกลับจากห้องผ่าตัดก่อนการจัดผู้ป่วยลงนอนเตียงที่ห้องพักในโรงพยาบาล เน้นย้ำให้จัดวางหมอนไว้อยู่ในตำแหน่งชิดขอบหัวเตียง เมื่อผู้ป่วยลงนอนในท่าที่แนะนำแล้ว หากต้องการปรับหัวเตียงให้ศีรษะสูงขึ้น ด้วยรีโมทหรือการหมุนด้วยมือ พร้อมกับปรับส่วนเท้าให้สูงเล็กน้อย ไม่ให้ตัวเลื่อนลง เพื่อให้ผู้ป่วยเอียงศีรษะดื่มน้ำได้สะดวก หรือเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถแล้ว ยังช่วยลดอาการปวดหลัง และลดการตึงบริเวณแผลผ่าตัด หากจัดท่าและปรับเตียงไม่ถูกต้อง ผู้ป่วยจะไม่สบายตัว เพราะการเรอลมไม่สะดวก ท้องอืด และปวดเมื่อยหลัง 4. การลุกจากเตียงหรือที่นอน เริ่มจากการขยับตัวไปด้านข้างของเตียง เพื่อให้มีเนื้อที่ด้วยการใช้แขนและการชันเข่าตามคำแนะนำก่อนหน้านี้ ยกแขนด้านตรงข้าม ข้ามลำตัวมาจะทำให้ตัวเอียงมาในท่านอนตะแคงได้ง่าย นอนตะแคงขาไม่คล่อมกัน จากนั้นโน้มไหล่บนล้ำหน้าไหล่ล่าง และใช้ฝ่ามือของแขนบนกดพื้นเตียง พร้อมกับคว่ำแขนท่อนล่างมาอยู่ใต้ลำตัวเพื่อรับน้ำหนัก ยกตัวขึ้น โดยค่อยๆใช้ฝ่ามือทั้งสอง เลื่อนสลับข้างกัน ถอยเข้าหาตัว จนนั่งตัวตรงเหยียดเท้าได้ โดยไม่กระทบกระเทือนแผลผ่าตัด นั่งนิ่งประมาณ 5 วินาที เพื่อให้ร่างกายปรับระบบไหลเวียน หลีกเลี่ยงอาการหน้ามืดวิงเวียน ไม่ควรผงกตัว เหนี่ยวข้างเตียง หรือเหนี่ยวตัวผู้ดูแล เพื่อโหนตัวลุกขึ้น เพราะผู้ป่วยจะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องทำให้เจ็บแผลจากนั้นใช้ฝ่ามือประคองให้ตัวตรงพร้อมกัน พร้อมกับค่อยๆ ยกขาและก้น สลับซ้ายขวา เคลื่อนจนตัวมาใกล้ขอบเตียง เมื่อจะลงจากเตียง แนะนำให้เอียงตัวเล็กน้อย เบี่ยงสะโพก หย่อนเท้าข้างถนัดลงแตะพื้น และตามด้วยเท้าอีกข้าง ขณะที่ใช้ฝ่ามือทั้งสอง แตะเตียงไว้เพื่อความมั่นคงปลอดภัย โดยเฉพาะวันแรกๆ หลังผ่าตัดเพื่อป้องกันการทรุดตัวล้ม สามารถใช้มือยึดเตียงไว้ เมื่อลงจากเตียงยืนได้ ควรนิ่งสักพัก สำรวจว่าไม่มีสายอะไรที่เกี่ยวถ่วงไว้ ยืนตรงแล้วค่อยเดิน โดยเริ่มการเดินรอบๆเตียงก่อน การลงจากเตียงที่สูง หรือเท้าแตะพื้นอย่างไม่มั่นคง อาจผงะล้มคว่ำได้กรณีที่กลับไปพักฟื้นที่บ้าน การลุกจากที่นอนพื้น แทนที่จะหย่อนเท้าลงเตียง เมื่อลุกนั่งตัวตรงได้แล้ว ก็ใช้มือทั้งสองข้างพยุงตัว มาอยู่ในท่าคุกเข่าหนึ่งข้าง แล้วพยุงตัวลุกขึ้น ซึ่งอาจใช้แรงจากแขน ยึดผนังหรือของที่มั่นคง เพื่อถ่ายแรงจากกำลังขาช่วยพยุงตัวขึ้นมาได้ 5. การเดิน หลังผ่าตัดเมื่อลุกจากเตียงได้การเดินก็ควรจัดท่าที่ถูกต้องเพื่อการสมานแผลที่ดี และปรับให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ของร่างกายเข้าที่ พร้อมไปทำกิจวัตรส่วนตัว ด้วยการเดินตัวตรงทำได้ด้วยความมั่นใจเพราะไม่กระเทือนแผล มือไขว้หลังทั้งสองข้าง หรือสลับกันทีละข้าง ไม่ควรเดินในท่าเอามือกุมแผลผ่าตัด เพราะนอกจากจะไม่ได้ช่วยการสมานของแผลแล้ว ยังทำให้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อส่วนต่างๆทำให้ร่างกายไม่สดชื่นและฟื้นตัวช้า 6. การนั่งเก้าอี้ ผู้ป่วยหันหลังให้ขาทั้งสองข้างชิดเบาะเก้าอี้ เอื้อมมือสองข้างมาจับที่เท้าแขนของเก้าอี้ ถ่ายแรงไปที่แขนทั้งสองข้าง พร้อมกับค่อยๆหย่อนก้นลงเก้าอี้ที่นั่ง แนะนำให้นั่งตัวตรง เพื่อไม่ให้เกร็งบริเวณแผลผ่าตัด เลือกใช้หมอนช่วยพยุงหลัง หากเบาะกว้างเกิน หรือพนักเก้าอี้เอนไปด้านหลังมากเกินไป ไม่แนะนำให้นั่งเก้าอี้ แล้วเท้าลอยโดยหลังไม่ถึงพนักพิง หรือเอนลำตัวไปด้านหลัง เพราะจะทำให้ผู้ป่วยมีการเกร็งของกล้ามเนื้อหลังและหน้าท้อง อาจมีอะไรเตี้ยๆรองเท้า หรือวางเท้าบนฐานใต้โต๊ะขวางเตียง เพื่อให้มีการงอเล็กน้อย บริเวณข้อสะโพก ช่วยลดการตึงของแผล และสามารถบริหารข้อเท้าไปด้วย เมื่อจะลุกก็ผลักโต๊ะขวางออก ให้แขนสองข้าง กดที่เท้าแขน ส่งแรงเพื่อพยุงตัว พร้อมกับการยกก้นให้ลุกขึ้นยืนตรง กรณีที่นั่งเก้าอี้คู่กับโต๊ะใหญ่ ให้ใช้การนั่งแบบเข้าด้านข้าง แล้วค่อยเลื่อนขา หมุนตัวเข้าไป จัดท่านั่งตรง ใช้หมอนพยุงหลังหากเบาะกว้างเกิน หรือพนักเก้าอี้เอนไปด้านหลังมากเกินไป เมื่อจะลุกก็หมุนตัว ปัดขาออกมาด้านข้าง แล้วใช้มือกดที่โต๊ะและพนักเก้าอี้ เพื่อส่งแรงพยุงตัว พร้อมกับการยกก้นให้ลุกขึ้นยืนตรง 7. การขึ้นลงบันได หลังผ่าตัดสามารถขึ้นลงบันไดได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะกระเทือนแผลผ่าตัด ด้วยการใช้มือข้างหนึ่งจับราวบันไดตัวตรง ก้าวเดินขึ้นหรือลง สลับเท้าได้ตามปกติ ผู้ป่วยบางราย หรือสำหรับผู้สูงวัยอาจใช้การก้าวขึ้นหรือลงบันได โดยวางเท้าคู่กันทีละขั้น เพื่อเพิ่มความมั่นคง
เป็นอย่างไรบ้างคะ ง่ายต่อการปฏิบัติไหมคะ และท่านสามารถจะไปปรับใช้กับทุกที่พักอาศัย หวังว่าการปฏิบัติตัวในครั้งนี้สามารถที่จะทำให้ทุกๆท่านผ่านประสบการณ์ในการผ่าตัดครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีและกลับคืนสู่การดำรงชีวิตได้เป็นปกตินะคะ สวัสดีค่ะ